เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงฐิตา ผลเจริญ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองหินโคน อำเภอครบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 น้ำตกวังเต่า เขาจอมทอง 2 เขื่อนงามล้ำ ถ้ำวัวแดง ศิลาแลงปรางครบุรี บารมีหลวงปู่นิล คำขวัญอำเภอครบุรี สถานที่ท่องเที่ยวที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ บางแห่งตัวหนูเองก็เคยได้ไปเที่ยวกับครอบครัว แต่ก็ไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ได้สนใจหรือมีความรู้เกี่ยวกับสถานที่นั้นๆ แต่เมื่อได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ ได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในอำเภอครบุรี ทำให้หนูได้คิดว่าเราซึ่งเป็นคนในพื้นที่ ควรที่จะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนการท่องเที่ยว จึงใช้เวลาว่างจากการเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด-19 และจากการเรียนรู้ในวิชาวิทยาการคำนวณ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ได้รู้เทคนิคในการสืบค้นข้อมูลแบบตรงประเด็น การรวบรวมข้อมูล และการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ อย่างเหมาะสม หนูจึงได้เริ่มค้นหาข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ รวบรวมข้อมูล และได้ปรึกษากับคุณครูเพิ่มเติมในเรื่องของการนำเสนอข้อมูล ซึ่งในช่วงที่เรียนออนไลน์ ได้มีการสมัครอีเมลเพื่อใช้ในการทำแบบทดสอบ Google Form จึงทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลใน Google Drive จากนั้นจึงคัดลอกลิงก์เพื่อมาสร้าง QR Code โดยได้ดำเนินการและนำเสนอประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้กับเพื่อนนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง ได้ทราบข้อมูลประวัติความเป็นมา การเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอครบุรี ดังนี้ น้ำตกวังเต่า ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน ด้านทิศใต้สุดของอำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งต้องนั่งแพหรือเรือหางยาวล่องไปตามลำแชะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที มีสภาพเป็นแก่งหินทับซ้อนกันเป็นชั้น หลายระดับ ซึ่งถือเป็นต้นน้ำที่ไหลเข้าสู่เขื่อนลำแชะ แก่งวังเต่า มีทัศนียภาพอันงดงาม ไม่ว่าจะเป็นลำน้ำอันคดเคี้ยว ภูเขา ป่าไม้ที่ยังคงความสมบูรณ์อยู่มาก อีกทั้งยังเป็นแหล่งดูนกสวยงาม เขาจอมทอง ตั้งอยู่ตำบลจระเข้หิน อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่เหนือเขื่อนมูลบน มีถนนคอนกรีตเข้าถึงกลางภูเขา จากนั้นจึงต้องเดินเท้าขึ้นสู่ยอดเขา มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขา ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้หิน ได้ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ก่อสร้างบันไดคอนกรีตและบันไดเหล็กไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2545 เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับความงดงามของวิวทิวทัศน์ ระยะทางประมาณ 400 เมตร ดังนั้นผู้ที่สนใจจะไปเที่ยวชมต้องเตรียมสภาพร่างกายไว้ให้พร้อม ส่วนบนยอดเขาจะมีจุดชมวิวที่หลากหลาย สามารถมองเห็นภูเขาที่สลับทับซ้อนมากมาย พร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคอนบุรี และอุทยานแห่งชาติทับลาน นอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นเขื่อนมูลบนทั้งเขื่อนได้อย่างชัดเจน ส่วนบรรยากาศบนยอดเขาก็เย็นสบายสุดๆ เรียกได้ว่าถ้าขึ้นไปถึงบนยอดเขาแล้ว ถือได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เขื่อนลำแชะ ตั้งอยู่ตำบลโคกกระชาย อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา เป็นเขื่อนที่กรมชลประทานสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2537 มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ และสัตว์ป่าเป็นอย่างมาก ความหลากหลายทางชีวภาพ และด้วยธรรมชาติที่สวยงาม จึงได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกแห่งที่ 5 ของไทย